ลูกเดียวไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ทั้งสวนเลยครับอย่างเช่นมดเพี้ยหนอนแมลงต่างๆนะครับห่างไกลจากต้นพืชของเราอย่างไวเลยครับเพราะว่าในหอมใหญ่แบบนี้นะครับจะมีน้ำมันหอมระเหยจำนวนมากและความเผ็ดร้อนรวมทั้งกลิ่นที่ฉุนมากจะช่วยในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับได้ดีมากเลยครับมาเดี๋ยวตามมาดูวิธีการใช้หอมใหญ่นะครับนำมาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชเดี๋ยวดูนะครับว่าได้ผลจริงหรือเปล่านะครับและใช้แบบไหนนะครับ การใช้หอมใหญ่นะครับเราจะใช้วิธีการตามหรือจะปั่นด้วยเครื่องปั่นอเนกประสงค์ก็ได้นะครับเราจะหั่นหอมใหญ่แบบนี้เลยครับ เพื่อให้ตำได้ง่ายขึ้นนะครับ หนึ่งหัวนะครับราคาไม่แพงแต่ถ้าเราไปซื้อน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชมาใช้นะครับแพงมากเลยครับตอนนี้ ในการใช้สารชีวภาพในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชนะครับเราจะต้องใช้อยู่เป็นประจำนะครับจึงจะได้ผลดีนะครับเสร็จแล้วเราตำส่วนผสมนะครับที่เป็นหอมใหญ่แบบนี้นะครับให้แหลกเลยครับ หอมใหญ่ไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับเราจะต้องใช้ร่วมกับน้ำเปล่านะครับประมาณ ห้าถึงสิบ ลิตรนะครับ เราใส่หอมใหญ่นะครับลงไปในน้ำเลยครับ วันนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับไม่มีสิ่งนี้นะครับคือ ถังฉีดพ่นแบบนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ตัวนี้เลยครับเป็นบัวรดน้ำก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับและเราจะมาใช้ส่วนผสมอีกหนึ่งตัวคือสารจับใบนะครับโดยการใช้สารจับใบซึ่งเป็นน้ำยาล้างจานนะครับเราจะใช้น้ำยาล้างจานประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที หอมใหญ่นะครับตอนนี้ผมแสบตามากเลยครับ ฤทธิ์ของหอมใหญ่นะครับทำให้ผมแสบตามาก แมลงศัตรูพืชจะเหลือหรือเปล่านะครับที่ต้นพืชไม่เหลือแน่นอนเลยครับทั้งกลิ่นฉุนน้ำมันหอมระเหยและความเผ็ดร้อนของหอมใหญ่นะครับไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ผลดีมากอย่างเช่นมดเพี้ยหนอนแมลงต่างๆนะครับหายเกลี้ยงจากต้นพืชของเราได้อย่างไวเลยครับและฤทธิ์ของหอมใหญ่นะครับยังช่วยในการป้องกันแมลงศัตรูพืชไม่ให้เข้าใกล้ต้นพืชได้ดีมากเช่นกันเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าใครมีถังฉีดพ่นแบบนี้ก็ใส่ถังฉีดพ่นแต่เราจะต้องทำการกรองก่อนครับแต่สำหรับในการใช้กับบัวรดน้ำนะครับเราไม่ต้องกรองเลยครับ เพียงเรานำน้ำยานะครับ ใส่ บัวรดน้ำแบบนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะนำไปลดราดที่ต้นพืชกันนะครับ สูตรน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชจากหอมใหญ่นะครับเราใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นพืชกินไม้ไม้กินผลไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับในการใช้ลดราดนะครับเราจะลดราดตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำอย่างที่ผมใช้อยู่แบบนี้เลยครับและได้ผลดีมากเลยครับใช้ทุกๆ สองถึงสาม วันนะครับไม่มีแมลงศัตรูพืชชนิดไหนนะครับเข้ารบกวนต้นพืชของเราได้เลยครับเพราะว่าฤทธิ์ของหอมใหญ่นะครับจะคงอยู่นานหลายวันเลยครับ และถ้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับลองใช้ดูได้เลยครับหอมใหญ่ไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ผลดีมากลองทำใช้อยู่เป็นประจำนะครับต้นพืชจะไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนและต้นพืชเราจะงามได้แบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับงามมาก และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในเรื่องการเกษตรนะครับจากทางช่องวิถีไทย p.channel จะนำเสนออยู่เป็นประจำนะครับและทุกท่านได้ประโยชน์แน่นอนเลยครับใช้หอมแดงนะครับหรือว่าหอมใหญ่ก็ได้ครับในการทำน้ำยาในการกำจัดแมลงศัตรูพืชและไล่มดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชนะครับได้ผลดีมากเพราะว่าทั้งหอมแดงและหอมใหญ่นะครับจะมีกลิ่นที่ฉุนมากมีน้ำมันหอมระเหยรวมทั้งความเผ็ดร้อนนะครับจะช่วยไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ผลดีรวมทั้งยังป้องกันแมลงศัตรูพืชได้ผลดีเช่นกันเลยครับ